คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงการประชุมกนง.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าตัวเลขจากทางสภาพัฒน์หรือว่าสสช.เนี่ยนะคะก็จะถูกนำไปเสนอเป็นข้อมูลในการพิจารณาด้วยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่มีการประกาศตัวเลข
ค่ะ
GDP ไตรมาส 1 ออกมาปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณ 5.3% นะคะแต่ว่าของแบงก์ชาติเมื่อมาดูแล้วแบงก์ชาติบอกว่าเอ๊ะของแบงก์ชาติเนี่ยอยู่ที่ 7.1% คุณนิ้นตัวเลขไม่ตรงกัน
ค่ะ อืม
พวกเราที่เป็นผู้เสพข่าวเนี่ยก็เกิดอาการกังวลใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วยังไงตัวเลขไหนเป็นตัวเลขที่ทางกนง.เนี่ยนะคะจะรับไปพิจารณาแล้วจริงๆแล้วบทบาทการทำตัวเลขของทางสภาพัฒน์เองกับทางแบงก์ชาติเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะดูตัวไหนเป็นหลักนะคะแล้วทำไมถึงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นดิฉันเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของคุณกอบสิทธิ์
อืม ค่ะ
ศิลปชัยซึ่งเป็นผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยนะคะไปฟังมุมมองของคุณกอบสิทธิ์ในเรื่องดังกล่าวกันเลยค่ะ คุณกอบสิทธิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนประชุมกนง.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะก็มีหลากหลายคำถามที่สงสัยก็เลยวันนี้อยากจะมาเรียนขอความรู้จากคุณกอบสิทธิ์นะคะประเด็นแรกก็คือตัวเลขทางเศรษฐกิจจากการประเมินของสภาพัฒน์หรือว่าสสช.เนี่ยกับตัวเลขของแบงก์ชาติปรากฏว่าที่เราอ่านตามข่าวหนังสือพิมพ์ที่ออกมาก็ไม่ตรงกันนะคะตรงนี้เนี่ยคุณกอบสิทธิ์คะขอความรู้นิดนึงมันคือเป็นเรื่องที่ผิดปกติไหม
คือผมว่าถ้าเราบอกว่าตัวเลขในเชิงของการประมาณการเนี่ย
ค่ะ
คือมีโอกาสสูงแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีข้อสมมติฐานที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันว่า
ค่ะ
ตัวเลขของการบริโภคหรือว่าการส่งออกอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีการ มีมุมมองแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นคือแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือว่าของทางการเองเนี่ยสามารถแตกต่างกันได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนตัวเลขออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเราตัวเลขที่ประเมินไว้เนี่ยมันห่างกันเยอะหรือเปล่าแล้วเราต้องมาปรับประมาณการอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือมันเป็นสาเหตุปกติในการที่บอกว่าตัวเลขที่เราจะคาดการออกมาเนี่ยจะตรงทีเดียวเนี่ยก็อาจจะลำบากเพราะว่ามันมีตัวแปรหลายอย่างที่มีการคาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการประเมินการส่งออกอีกทีหรือว่าการนำเข้าตัวเลขเงินเฟ้อการบริโภคในโดยผู้บริโภคเองหรือว่าภาคการลงทุนเนี่ยมันอาจจะมีการคาดเคลื่อนกันได้แน่นอน
ค่ะทีนี้วิธีการทำงานที่เราได้อ่านตามข่าวหนังสือพิมพ์อีกเนี่ยนะคะหรือว่าดูตามสื่อทีวีต่างๆเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าการประชุมในครั้งนี้วันที่ 29 พฤษภาคมของกนง.เนี่ยนะคะก็จะเอาตัวเลขจากการประเมินของสสช.
ครับ
สภาพัฒน์เนี่ยนะคะเอามาเป็นเครื่องมาดูว่าตกลงตอนนี้เศรษฐกิจไทยเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาก็คือตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าบางคนก็พูดว่าเอ๊ะสสช.ประเมินต่ำไปหรือเปล่าทางแบงก์ชาติก็บอกโอ้โหห่างจากที่แบงก์ชาติประเมินมากเลยต้องกลับไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งคุณกอบสิทธิ์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ครับคือผมว่าเราต้องดูทั้งปัจจัยของภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่อาจจะบอกว่ามีความจำเป็นในการที่บอกว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะถ้าประเมินสูงเกินไปเนี่ยเพราะว่าเรื่องของความท้าทายในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยยังมีความมากมายพอทีเดียวนะฮะคือถ้าเราดูรอบด้านเราเนี่ยต่างประเทศเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ค่ะ
นะครับในแถวภูมิภาคเราก็คือทาง ธนาคารกลางของเกาหลีก็ลดดอกเบี้ยไปทาง ธนาคารกลางของออสเตรเลียก็ลดดอกเบี้ยไปทาง
ค่ะ
ECB ก็ลดไปนะครับ
ค่ะ
BOJ ลดไม่ได้นะครับโดยต้องเลยเพราะฉะนั้นคือต้องอาศัยการพิมพ์เงินนั่นเองนะครับคือเราจะเห็นว่าในเชิงของในภาวะเศรษฐกิจที่มันมีภาระหนี้ค่อนข้างจะสูงทีเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นการที่มีหนี้ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงในการที่จะทำกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่อไปนะครับนั่นคือการที่ลดดอกเบี้ยไปเนี่ยมันเป็นการที่บอกว่าสถานการณ์ของ หนี้สาธารณะที่มีเยอะไม่ว่าจะเป็นบางประเทศก็มีหนี้ครัวเรือนค่อนข้างจะเยอะปัญหาของยูโรโซนเนี่ยก็ยังมีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยังมีความท้าทายค่อนข้างจะเยอะก็เลยต้องบอกว่าถ้าประเทศใดสามารถยังลดดอกเบี้ยได้เนี่ย ในตราบใดถ้าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้เป็นความเสี่ยงมากนักเนี่ยก็เริ่มทำกันค่อนข้างจะเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะเห็นในเดือน2เดือนที่ผ่านมาทาง IMF เนี่ยมีการประเมินว่าการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่เขาเคยมองไว้ว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะเคย อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3.5% เขาก็ปรับลดลงมาประมาณสัก
อืม
3.3 นะครับ สิ่งที่เขาเคยมองว่ายูโรโซนเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยายเลยเนี่ยไปมาเริ่มมองว่าจะลดลงด้วยซ้ำนะครับเราหลังจากที่เราเห็นเรื่องของเหตุการณ์ของไซปรัสนะครับนั่นคือการที่บอกว่าตัวเลขออกมานะครับ
ค่ะ
ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างจะยืนยันว่าความท้าทายการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีค่อนข้างจะมากทีเดียว
ค่ะ
เลยกลับมาดูในแง่ของเราเองเนี่ย อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะบริหารแล้วมันมีความหวือหวามากจนเกินไปมีภัยต่อเรื่องของการส่งออกนะครับเป็นอุปสรรคในการส่งออกหรือไม่เนี่ยนะฮะมันก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งสองด้านคือทางด้านอุปสงค์เนี่ยต่างประเทศมันก็เริ่มชะลอตัวไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเราก็โดนบั่นทอนไปโดยการที่ค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างจะแข็งมากกว่า
ค่ะ
ประเทศที่เราแข่งขันกับเขานะครับนั่นคือประเด็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่บอกว่า ถ้าเรื่องของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีความท้าทายค่อนข้างจะมากเนี่ยแล้วเราดูเงินเฟ้อเช่นโดยเฉพาะเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
มันก็ปรับลดลงนะครับตัวเลขล่าสุดเราก็เห็นว่ามันอยู่เพียงแค่ 1.18 แค่นั้นเองนะครับมันก็มีพื้นที่ได้พอควรที่สามารถลดดอกเบี้ยได้นะครับในการที่อย่างน้อยทำให้เรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยลดเสน่ห์ของค่าเงินบาทไป1สลึงนะครับแล้วก็เงินที่มันมีการพิมพ์ออกมาด้วยว่าจากทางด้านอเมริกาก็ตามหรือว่าทางด้านญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยก็อาจจะเริ่มไปสนใจประเทศที่มีดอกเบี้ยสูงกว่าเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือคุณกอบสิทธิ์พยายามให้มองเห็นโดยรอบว่าจริงๆไม่ควรที่จะมาดูแค่ปัจจัยที่กระทบต่อเศรษฐกิจไทยว่าของเราจะโตแค่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปตัดสินในการที่จะลดหรือไม่ลดอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าควรจะมองด้วยว่าแล้วภายนอกล่ะตอนนี้ตลาดโลกนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางต่างๆอาจจะแบบเกิน10ประเทศด้วยซ้ำไปนะคะที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแล้วตรงนี้เขาทำไปเพื่ออะไรนะคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเรากลับมาที่บ้านเราอีกคือถ้าเกิดสมมติการประชุมในครั้งนี้เนี่ยกนง.ก็มีการคาดกันนะคะว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยที่บอกว่าไม่ลดเพราะว่ารู้สึกว่าโดนกดดันมาค่อนข้างเยอะพอเหมือนกันแต่นี้ลดเท่าไหร่มันจะมีผลยังไงไหมคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไอ้จุดประสงค์หลักตอนแรกที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็เป็นเพราะว่าเงินบาทแข็งค่า
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นวัตถุประสงค์เดิมอยู่หรือเปล่า
คือมันเริ่มเรื่องของการโต้วาทีว่าเรื่องของ ส่วนต่างดอกเบี้ยกับค่าเงินบาทนะครับมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์หลายมุมมองนะครับ
ค่ะ
แต่กลับมาแล้วเนี่ยก็คือว่าตอนตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจมันออกมาเนี่ยบอกว่า
อืม
เหตุและผลเนี่ยตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ผลลัพธ์มันเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวจะไปชี้ว่าใครเป็นจำเลยว่าส่วนต่างดอกเบี้ยเป็นจำเลยหรือเปล่าหรือว่าค่าเงินมันแข็งค่าเนี่ยมันเป็นจำเลยหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เราต้องบอกว่ามีความจำเป็นมากขึ้นในการที่จะประคับประคองเศรษฐกิจนะครับเพราะคือถ้าเราดู
ค่ะ
ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยการที่เศรษฐกิจมันหดตัว1ไตรมาสเนี่ยยังไม่ได้ถือว่ามันเป็นการที่บอกว่าเศรษฐกิจเราอยู่ในภาวะถดถอยในเชิงเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ในเชิงเทคนิคเนี่ยก็คือเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องหดตัว2ไตรมาสติดต่อกันนะครับตอนนี้เรากึ่งๆเหมือนแค่ว่าเราเข่งไปครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ มาครึ่งทาง
ครึ่งทางที่อาจจะหลุดในตกเข้าข่ายในการที่บอกว่าเราอยู่ในภาวะที่ถดถอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือถ้าเรายังไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้วเนี่ยเราทำให้เศรษฐกิจในไตรมาส2เนี่ย
อืม
มันเป็นบวกเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส1เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องบอกยอมรับสภาพว่าเศรษฐกิจเนี่ยเราถดถอยจริงๆแล้วความจำเป็นในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องมีความจำเป็นมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับในสถานการณ์วันนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะทีนี้ลดนะคะลดดอกเบี้ยสมมติว่าลดเนี่ยลดเท่าไหร่มันจะส่งผลยังไงบ้างคะหรือถ้าสมมติบางคนก็บอก 0.25 บางคนก็ 0.5 บางท่านก็บอกโอ้อยากจะให้ลดสัก 1% ไปเลย
ครับคือผมว่ามันต้อง คือวัตถุประสงค์หนึ่งคือตราบใดถ้าเศรษฐกิจโทษทีครับภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันยังมีการพิมพ์เงินค่อนข้างจะเยอะเนี่ย
ค่ะ
เช่นถ้าทาง BOJ ยังพิมพ์เงินอยู่ประมาณสัก
อืม
50,000 ถึง 60,000 ล้านเหรียญต่อเดือน
ค่ะ
นะครับเฟดยังไม่มีการชะลอไปแล้วยังพิมพ์ประมาณสัก
อือฮึ
85,000 เนี่ย เงินที่จะมาจาก3ธนาคารกลางเช่น ECB BOJ แล้วก็เฟดเนี่ย
อือฮึ เฟดอืม
มันจะเพิ่มเกินประมาณ16ล้านล้านเหรียญนะครับแล้วถ้าเราดูปรากฏการณ์ดูจากนิสัยในอดีตแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เงินเหล่านี้เนี่ยมันจะมีโอกาสค่อนข้างจะมากที่จะไหลเข้ามาในเอเชียตะวันออกนะครับนั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าเราจะลดไม่ลดเยอะหรือเปล่าเนี่ยคือเงินเหล่านี้เนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะมา
ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงให้เราไม่เป็นเป้าที่ hedge fund เนี่ยเขาจะมาหาส่วนต่างของกำไร
พูดง่ายๆว่าโดนโจมตี
นะ ใช่ครับคือมันต้องบอกว่าเราอาจจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกึ่งๆขี้เหร่มากขึ้นอะไรทำนองนี้ <laughs> เงินเหล่านี้มันก็จะได้ไปหา
ที่อื่น
ประเทศที่มันสวยงามมากกว่าก็คือเป็นในเชิงของดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ
ค่ะ แต่การที่เรามีเสน่ห์มันก็ดีไม่ใช่เหรอคุณกอบสิทธิ์คะที่แบบมีเม็ดเงินไหลเข้าดีกว่าไม่มีนะคะ
ครับ คือผมว่าอาจจะต้องอาศัยการขยายความเล็กน้อยว่าเรื่องของการที่บอกว่าส่วนต่างดอกเบี้ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เงินทุนไหลเข้าไหลออกเนี่ยอย่างเดียว ก็เห็นด้วยว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่อธิบายทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะเราต้องดูว่า ประเภทของเงินทุนไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับประเภทหนึ่งก็อยากจะหาผลกำไรจากหุ้นผลกำไรจากเงินปันผลนะครับบางเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
FDI เขามองว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการที่มาตั้งโรงงานมี แรงงานที่มีทักษะแล้วก็สามารถมีความสามารถในการแข่งขันเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็นแรงจูงใจของเขาแต่มันก็มีเงินบางก้อนที่อยากจะแสวงหาผลตอบแทนจากส่วนต่างของดอกเบี้ยซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือ
อือฮึ
hedge fund ที่เขาลงทุนใน ตราสารของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่เคย อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเคยขึ้นไปถึงประมาณสัก 300,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ ต้องถามว่าแล้วเขามาเพื่ออะไรนะครับ
อือฮึ
เขาคงไม่ได้มาเพื่อจะเอาเงินปันผลแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้เงินปันผลนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มาเพื่อจะได้กำไรจากราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้ตรงนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาได้เนี่ยคืออะไรนะครับเงินที่มาประมาณเคยมาถึงประมาณ 300,000 ล้านล้านบาทเนี่ยมาเพราะว่าหนึ่งคือดอกเบี้ยที่เขาสามารถกู้ได้เนี่ยมันถูกกว่าดอกเบี้ยที่เขารับนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นส่วนต่างของดอกเบี้ยง่ายนั่นเองส่วนอื่นที่เขาได้ก็คือเขาได้ทรัพย์สินที่เป็นเงินบาทต้นทุนของเขาเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ได้กำไรในรูปของเงินบาทนั่นคือเขาได้ส่วน
อือฮึ
ผลตอบแทนเนี่ยมาจาก2ส่วนก็คือ
ค่ะ
อัตราแลกเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งส่วนต่างของดอกเบี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือถ้าเรามองในแง่นี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้มาคิดหลักการว่าถ้าส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่มีความสำคัญเนี่ยแล้วทำไมต้องมีการพิจารณาว่าจะมีมาตรการในการควบคุมเงินที่ไหลเข้ามาซื้อตราสารพวกนี้นะครับเพราะนี่คือเราต้องแบ่งออกว่าเงินทุนไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันมีหลายประเภท
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บางประเภทก็ มีแรงจูงใจเรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยบางประเภทก็มีแรงจูงใจเพราะว่าประเทศไทยมีศักยภาพเป็นแหล่งที่น่าลงทุนแล้วก็ตั้งโรงงานซะบางประเภทก็บอกว่าถ้าผมเป็นนักลงทุนประเภทหุ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม ค่ะ
PE ประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
PE ประเทศอื่นเนี่ยประเทศไทยน่าสนใจมากกว่าเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือเราต้องแยกแยะนิดนึง
ต้องแยกใน detail หรือรายละเอียดในเชิงลึก
ใช่ครับจะเพียงสรุปว่าส่วนต่างดอกเบี้ย
อืม
เป็นสิ่งที่สร้างแรงจูงใจไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนประเภทหุ้นหรือว่านักลงทุนระยะยาวของ
ค่ะ อืม
FDI ก็ตามหรือว่าเป็นพันธบัตรตราสารหนี้ก็ตามเนี่ยคือจะสรุปเป็นกลุ่มไม่ได้ต้องแบ่งซอยนิดนึงว่าประเภทไหนประเภทไหนเนี่ยมองส่วนต่างดอกเบี้ยแล้วก็สนใจเป็นแรงจูงใจในการที่มาลงทุนในประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ และโดยสรุปแล้วนะคะสั้นๆตรงนี้คุณกอบสิทธิ์คิดว่ารอบนี้ 29 พฤษภาเนี่ยแบงก์ชาติต้องบอกว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยไหมคะ
ครับ ผมว่าคือเราต้องประเมินก่อนว่าคือบางท่านก็อาจจะเข้าใจว่าคือแบงก์ชาติเป็นคนลดนะครับจริงๆเราต้องดูว่ามันเป็นคณะกรรมการที่มี7ท่าน3ท่านก็มาจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อีก4ท่านก็เป็นกรรมการอิสระนะครับซึ่งผมมองถ้าเราดูเรื่องของแถลงการประมาณสักสองรอบแล้วเนี่ยจะมีสมาชิกท่านหนึ่งที่บอกว่าความจำเป็นในการที่ลดดอกเบี้ยมันมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับนั่นคือเราคงประเมินว่าในรอบนี้เนี่ยคงมี กรรมการจำนวนมากขึ้นคงอย่างน้อยต้อง4นะฮะ <laughs> เพื่อจะได้ให้ออกมามติว่ามีการลดดอกเบี้ยคงคล้อยตามกรรมการท่านหนึ่งที่เคย ออกเสียงในการลดดอกเบี้ยเพราะว่าส่งออกเริ่มชะลอลงนะครับเงินเฟ้อก็ไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับถ้าจะควบคุมเรื่องของฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็มีมาตรการหลายอย่างที่สามารถทำได้นะครับในการที่ยกตัวอย่างเช่นเพิ่มเงินดาวน์ในการที่ซื้อบ้านอะไรทำนองนี้นะครับนั่นคือเรื่องของ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มจะเป็นทางออกที่น่าจะลดความรุนแรงมากที่สุดเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลว่าคือถ้าเราเริ่มไปแนวทางในเชิงมาตรการมากขึ้นเนี่ย มันเป็นการแก้ประเด็นที่ไม่ถูก คือตลาดไม่คุ้นเคยนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราดูประสบการณ์จากของเราในปี
ค่ะ
2006 แล้วเนี่ยเช่นถ้าสมมติว่ามีการควบคุมเงินทุนไหลเข้าไหลออกมากจนเกินไปเนี่ยเราจะกลับมาพูดถึงว่ามันมีอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ไทยบาท offshore onshore
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีความสับสนมากขึ้นต่างชาติตอนจะสั่งสินค้า สมมติว่าลูกค้าของเราอยู่ที่อิตาลีเขาบอกว่าตกลงเราจะ
อืม
quote ดอลลาร์ไทยบาทตรงไหนตกลง
ค่ะ
offshore หรือ onshore มันจะเริ่มมีความสับสนแล้วมันจะอาจจะทำให้เรื่องของการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นเนี่ยเริ่มมีความยากลำบากมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ อือฮึ มัน complicate มากขึ้นนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากทางกอบสิทธิ์ค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นมุมมองจากคุณกอบสิทธิ์ ศิลปชัยนะคะผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยก็ทาง KBank ก็คาดว่าในรอบนี้น่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ 0.25% คือบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเป็นใจกับการลดดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในนี้ก็คงจะต้องจับตาดูแล้วค่ะเพราะว่าคนที่จะตัดสินได้ก็คือการประชุมกนง.ในวันที่
ค่ะ
29 พฤษภาคมนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามีประเด็นที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ค่ะช่วงหน้านะคะเรื่องราวของชีพจรอาเซียนนะคะจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามกันนะคะสำหรับภาคการเงินนะคะในการขยายตัวในตลาดอาเซียนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวติดตามในช่วงของชีพจรอาเซียนกับคุณอังคณาไหมมงคลค่ะ
ค่ะช่วงนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะคุณนิ้นอยู่ต่อใน Business Focus นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ